ก็ตอนนี้หลวงพ่อ กำลังเฮ็ดกายภาพบำบัด อันนี้อาจารย์เอก ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาก็ ขอจงมาค้ำมาสู้เป็นปัจจัยให้หลวงพ่อ ได้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงหายป่วยจากอาการอาพาธไวๆ ลูกมากราบโดย ศรัทธา ก็แม่นย่างบ่ได้ก็อย่างน้อยก็ขอให้ได้เว้า ได้ก็ยังไค
แต่คนเรานั้นทั้งหนุ่มทั้งแก่ ย่อมตายตายไปน้อยๆก็
เดี๋ยว ย้ายขึ้นเตียง เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลคำตากล้า เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลคำตากล้า มาทำกายภาพบำบัดทุกมื้อมั้ง ถ้าจำบ่ผิด
ซักถามท่านรัฐบาลท่านก็เลยเทศให้ฟังแค่สุดท้ายท่านก็ลงท้าย อธิบายมาหมด
อ๋อ
แล้วก็บอกว่า ความเป็นสมณะ การออกบวชเป็นข้อปฏิบัติอันไม่ เป็นคุณอันประเสริฐแท้ ตัสมาหังปฏิโตมิราช สุภพลาเนวะปตันติมานวา
อ้าวไปหาหมองอันนี้ก่อน
เดี๋ยวผมไปหาพระที่พักก่อน
ไป ไปหาที่พักก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่พาขับรถไปนู่นให้พระเขาหากุฏิให้มันหนาวนะเดี๋ยว
อ๋อโอเค